วันนี้ Teach and Learn by แสงรุ้งเรามาคุยกันเรื่องเครื่องมือวัดและประเมินที่คุณครูมักจะใช้บ่อยๆ เครื่องมือวัดและประเมินที่คุณครูมักจะใช้บ่อยๆ เช่นแบบทดสอบอาจจะอยู่ในรูปของ multiple choice ก็คือเลือกตอบเนาะ อาจจะอยู่ในรูปของคำตอบสั้น อาจจะอยู่ในรูปของคำตอบที่เป็นปลายเปิด เรามุ่งเพื่อที่จะดูว่าผู้เรียนเนี่ยมีความรู้หรือได้ concept เรื่องนั้นๆไหม อันนี้เครื่องมือที่เราเรียกว่าแบบทดสอบนะคะ อีกเครื่องมือหนึ่งที่ถือว่าเราก็ต้องใช้กันบ่อยๆ อาจจะเรียกว่าเป็น rating scale ก็ได้นะ ซึ่ง rating scale เนี่ยอาจจะอยู่ในรูปของเครื่องมือที่เรียกว่าแบบประเมินพฤติกรรม หรือแบบสังเกตพฤติกรรม ถัดมานะคะก็คือเรื่องของ rating scale นะคะ ใน rating scale เนี่ยเรามุ่งเพื่อที่จะดูอะไรบ้างนะคะ ก็คือดูระดับความสามารถที่มันจะเป็นระดับง่ายๆนะคะ หรือระดับความพึงพอใจบางอย่าง หรือระดับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะคะ ในลักษณะนี้เองเนี่ยก็อาจจะเป็นตั้งแต่อันที่หนึ่งนะคะ ครูเป็นคนใช้เครื่องมือประเมินนี้เอง ในการดูว่าผู้เรียนเนี่ยทำเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะได้ในระดับไหนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เขาแสดงออกมาแล้วเราเห็นได้บ่อยแค่ไหนนะคะ อาจจะเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง ในลักษณะที่บอกว่าทำบ่อยนะคะ ไม่ค่อยทำ ทำสม่ำเสมออะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าเป็น rating scale หรือถ้าจะเป็นเรื่องของให้ผู้เรียนเป็นคนตอบ rating scale นี้ก็อาจจะอยู่ในเรื่องของเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรื่องใดๆก็ตาม อย่างเช่นอาจจะบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาทำเอ่อเรื่องนี้ได้ดีนะคะ เขาเห็นด้วยว่าเขาทำได้ หรือไม่เห็นด้วยว่าเรื่องนี้มันยากไปเขารู้สึกทำไม่ได้ อันนี้ให้เขาตอบได้นะอีกเครื่องมือหนึ่ง checklist เนาะ checklist เนี่ยเราอาจจะ ให้ครูเนี่ยเป็นคนประเมินก็ได้เนาะ ให้ครูเป็นคนประเมินเนี่ยเราอาจจะดูค่อนข้างดูแบบเรื่องง่ายๆ อย่างเช่นอุปกรณ์ต่างๆเนาะในห้องวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาทำเรื่องนี้ได้หรือไม่ได้นะคะ หรือว่ามีพฤติกรรมหรือขั้นตอนอะไรบางอย่างในการทำงานเนี่ยเขาทำขั้นตอนเหล่านี้ทำได้หรือไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นคุณครูเป็นผู้ประเมิน แล้วถ้านักเรียนประเมินตนเองได้ไหม ซึ่งคุณครูก็ต้องออกแบบให้ผู้เรียนประเมินตนเองนะคะ เพื่อที่จะเช็คดูว่าตัวเองเนี่ยทำเรื่องเหล่านี้ได้หรือไม่ได้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่เราจะมองเห็นว่าเขาดูตัวเองว่าอย่างไรนะคะ แล้วก็ประเมินตนเองว่าอย่างไร หรือแม้แต่ให้เพื่อนประเมินเพื่อนก็ได้นะคะ เราก็อาจจะใช้ checklist ได้ อีกเครื่องมือหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ rubric นะคะ rubric เนี่ยก็จะเป็นเกณฑ์ในการให้คะแนนนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราอาจจะ ใช้ร่วมกับเครื่องมือประเมินอื่นๆนะคะ เช่นนะเป็นตัวผลงานที่เราให้เขาสร้างเป็นผลงานเป็นชิ้นงานขึ้นมานะคะ หรือเป็น การปฏิบัติของเขานะคะว่าสิ่งที่เขาเป็นภาคปฏิบัติหรือสิ่งที่เขาทำนั้นเนี่ยมีระดับคุณภาพแบบไหนนะคะหรือนะคะในการประเมินอย่างเช่นเป็นใบกิจกรรมต่างๆที่เราจะต้องให้ให้เขาทำขึ้นมาแล้วเราใช้รูบิกในการประเมินว่าเครื่องมือที่เขาทำมาอาจจะอยู่ในรูปของใบงานใบกิจกรรมต่างๆเนี่ย เขาทำได้ถูกต้องตามเกณฑ์นะคะตามประเด็นที่เราใช้ในการประเมินไหมนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องมือหลักๆสำคัญสำคัญที่คุณครูน่าจะต้องได้มีโอกาสใช้นะคะซึ่งจริงๆเราต้องบอกว่าเครื่องมือในการประเมินเนี่ยอาจจะมีจำนวนมากมายเลยนะคะแต่ว่าวันนี้เราพูดเฉพาะในส่วนที่คุณครูน่าจะได้เจอแล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือหลักในห้องเรียนของเราค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดกับข้อมูลที่ดีๆนะคะที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ